เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่กะจากะสิพารู้เรื่องขยายเตาอีกเด้อ มื้อนี้ขยายอีกรอบที่ 3 ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ทีแรกก็บ่ได้กว้างเด้ เตานี่น้อยห้อมๆ นี่ แต่พ่อใหญ่ขยายไปเรื่อยๆ ขยายไปเรื่อยๆ กว้างออก กว้างออก นี่แหละ ฮูไฟก็เป็นแนวนี้แหละครับ ฮูไฟอย่าไปเฮ็ดกลมเด้อ ฮูไฟเฮาเฮ็ดมนพีวีขึ้นมาหามันไฟบ่แฮง มันนานติด มันนานติด เตาเฮาก็ใหญ่ไปหน้าขึ้นหน้า เฮาก็ต้องเฮ็ดกว้างๆ ไว้ เฮ็ดยาวๆ ยาวประมาณ 30 เซนพู้นเด้พี่น้อง จากพื้นขึ้นมาปลายประมาณ 30 เซน ประมาณคืบกว่าพู้นแหละพี่น้อง คืบกว่า แล้วเฮ็ดยาวๆ จังซี้แหละ ถ้าเฮาเฮ็ดมนๆ นะมันบ่ได้ เตาใหญ่หั่น นี่แหละคือฮูไฟทางในที่เฮาจุไฟเข้ามา อันนี้ตรงที่ผมอยู่นี่คือทางในเตาพี่น้อง ทางในเตาที่หม่องฟืนอยู่ถ่านอยู่เลยนี่ นี่แหละ อันนี้คือฮูไฟมันออก อันนี้ก็คือบริเวณข้างในเตาครับพี่น้อง ในเตาถ่าน นี่แหละ พ่อใหญ่กะจาก็ขยายออกเรื่อยๆ ขยายจากซ้ายไปขวา บางอย่างนี่ก็เจาะหม่องนี้ บางอย่างนี่ แล้วผมก็ปิด ปิดมานี้ แล้วผมก็มาเจาะบ่อนนี้ บาดนี้ เจาะบ่อนนี้แล้ว ผมก็สิปิด เอาฟืนลงปิด แล้วผมก็สิได้เคลื่อนมาเจาะหม่องนี้ บาดนี้เรื่อยๆ จนอ้อม จนอ้อมฮอดฮูไฟพู้นแหละครับ แล้วก็จบ นี่แหละ การขยายเตา การขยายเตาเฮาก็ต้องเฮ็ดเวียนขัวไปเรื่อยๆ สำหรับฮูแป๋วมันนี่ ฮูแป๋วมันนี่ก็สิได้เฮ็ดเอาใหม่เด้อพี่น้อง ฮูแป๋วมันนี่ก็ได้ เพราะว่ามันมาถึงฮูแป๋วแล้ว นี่ถึงฮูแป๋วแล้ว มันเกิดการสูงแล้ว เฮาก็สิได้ขุดเอาใหม่ เจาะเอาใหม่ เจาะเอาใหม่ไปเต็ก คันบ่เจาะใหม่มันก็สิบ่เป็น เพราะฉะนั้นก็สิได้เฮ็ดเอาใหม่ ขุดแล้วแต่งแล้ว แล้วจังสิให้พี่น้องเบิ่งอีกตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อน เอา จังใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แน่ เพราะเป็นกำลังใจ และก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้ถึงเรื่องเฮ็ดเตา ก็ได้เอาไปประกอบ เอาไปเฮ็ด ก็สิได้ผลประโยชน์ บ่ต้องซื้อถ่านเพิ่นพี่น้อง ไม้ยางเฮามีเบิดบ่ยาก เอา กราบคำว่าสวัสดีครับ